สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มีข่าวสารยานยนต์มาให้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงรถจาก BYD นะครับ ก็คือรุ่น Sea Lion ศูนย์เจ็ด โดยเจ้า BYD Sea Lion ศูนย์เจ็ด นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของแนวคิด Ocean X ที่เปิดตัวในงาน Beijing Auto Show เมื่อเดือนที่ผ่านมา โดยตัวรถนะครับยังคงรูปลักษณ์การออกแบบของ BYD Seal ไว้ แต่ปรับเป็นรถไฟฟ้าทรงแฮชแบ็กโดยภายนอกนั้นยังเน้นความเรียบหรูและมีสไตล์ ไฟหน้าคล้ายกับ BYD Seal ด้านข้างใช้มือจับประตูแบบซ่อน ส่วนด้านหลังนะครับ ดูโดยรวมนั้นก็ยังคล้ายกับ BYD Seal ด้วยไฟท้ายยาวพาดด้านหลัง มาพร้อมสปอยเลอร์ ducktail และสปอยเลอร์หลังคาที่เสริมความสปอร์ตมากขึ้น และรถคันนี้ได้รับการปรับใช้โลโก้เป็น BYD แทนโลโก้ Build Your Dream แล้ว ด้านมิติตัวถังของรถนะครับ จะมีขนาดความยาวอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร และระยะฐานล้อ สองพันเก้าร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ถึงแม้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกของ BYD Seal Lion ศูนย์เจ็ด จะคล้ายกับรถยนต์ไฟฟ้าซีดาน BYD Seal แต่ BYD Sea Lion ศูนย์เจ็ด นั้นมาพร้อมนวัตกรรมใหม่มากมาย เริ่มต้นโดยการใช้พื้นฐาน e-Platform สามจุดศูนย์ Evo ใหม่ ที่ถูกอัปเกรดจาก e-Platform สามจุดศูนย์ ปรับปรุงระบบส่งกำลังและความสามารถในการชาร์จแบตเตอรี่ที่ดียิ่งขึ้น และนอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยี ซี ที บี Cell to Body Battery ที่ปรับปรุงใหม่ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการชนจากด้านหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีความต้านทานจากการเสียหายของห้องโดยสาร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโครงแข็งแกร่งขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับมาตรฐานอุตสาหกรรม การยุบตัวของห้องโดยสารเมื่อได้รับการชนน้อยกว่า ห้า มิลลิเมตร ทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารมากขึ้น และรถรุ่นนี้นะครับยังมาพร้อมระบบ e-Drive อัจฉริยะ สิบสอง in หนึ่ง ที่มีมอเตอร์ความเร็วรอบสูงที่สุดในโลก สองหมื่นสามพัน รอบต่อนาที ความเร็วสูงสุด สองร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าที่เป็นนวัตกรรมของ BYD รวมส่วนประกอบสำคัญไว้ในหน่วยเดียว ช่วยปรับปรุงด้านประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น ด้านการออกแบบนั้นมาพร้อมพวงมาลัยแบบสีก้านปลายตัด คันเกียร์คริสตัลและมีปุ่มควบคุมอยู่ใกล้กับเกียร์ ด้านหน้ามาพร้อมหน้าจอ เอ อาร์ เอช ยู ดี ขนาด ห้าสิบ นิ้ว ส่วนหน้าจอกลางมีขนาดใหญ่ สิบห้าจุดหก นิ้ว ทำงานบนระบบ ดี ไอ Link หนึ่งร้อย ขับเคลื่อนด้วยชิป หก นาโนเมตร ที่รองรับการควบคุมด้วยเสียง นอกจากนี้ภายในห้องโดยสารยังมีไฟ Ambient Light เปลี่ยนสีได้มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สี และระบบเสียง Dynaudio ลำโพง สิบสอง ตัว และยังมีคุณสมบัติอื่นๆ ที่อำนวยความสะดวกอีกมากมาย เช่น แหล่งจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สำหรับแล็ปท็อป ระบบคาราโอเกะ การใช้งานแบบไร้กุญแจ เอ็น เอฟ ซี ส่วนด้านความปลอดภัยในห้องโดยสารมีถุงลมนิรภัยถึง สิบเอ็ด ลูก ระบบตรวจสอบแรงดันลมยาง และระบบตรวจสอบผู้ขับขี่ ส่วนรุ่นย่อยของ Sea Lion ศูนย์เจ็ด นั้นจะแบ่งตามการขับเคลื่อนมอเตอร์เดี่ยวและมอเตอร์คู่นะครับ ในรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อมอเตอร์เดี่ยวมี สอง รุ่นย่อย คือกำลังไฟฟ้า สองร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ และรุ่นกำลังไฟฟ้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ ในรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ พร้อมมอเตอร์คู่ กำลังไฟฟ้า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ และ สองร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ กำลังรวมเป็น สามร้อยเก้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ โดยจะมีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร รุ่นมอเตอร์เดี่ยวนั้นให้อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ เจ็ดจุดสาม วินาที ส่วนมอเตอร์คู่ให้อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ หกจุดเจ็ด วินาที ความเร็วสูงสุดที่ทำได้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในรุ่นมอเตอร์เดี่ยวมีระยะทางให้เลือก สอง ช่วง ได้แก่ระยะทาง ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และ หกร้อยสิบ กิโลเมตร รุ่นมอเตอร์คู่มีระยะทาง ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเพียงอย่างเดียว ความจุแบตเตอรี่มีให้เลือกเป็น เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด กิโลวัตต์ และ แปดสิบจุดหกสี่ กิโลวัตต์ สามารถชาร์จ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้น BYD Sea Lion ศูนย์เจ็ด นะครับ เป็นรถยนต์ของ BYD คันแรกที่ติดตั้งระบบ เอ ดี เอ เอส DiPilot หนึ่งร้อย God Eye ทำงานร่วมกับเรดาร์อัลตราโซนิก สิบสอง ตัว เรดาร์คลื่น ห้า มิลลิเมตร และกล้องอีก สิบเอ็ด ตัว เป็นระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงระดับ แอล สอง โดยมีระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วคงที่แบบปรับได้ ระบบเตือนการออกนอกเลน การจดจำป้ายจราจร และระบบควบคุมความเร็วอัจฉริยะ ในส่วนของราคานั้นมีการแยกย่อยเป็น สี่ รุ่น ก็คือรุ่น ห้าร้อยห้าสิบ Standard อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน หรือประมาณ เก้าแสนแปดหมื่น บาท รุ่น หกร้อยสิบ Long Range หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน หรือประมาณ หนึ่งล้านสามหมื่น บาท รุ่น หกร้อยสิบ Smart สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน หรือประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาท และรุ่น ห้าร้อยห้าสิบ โฟร์ Wheel Smart สองแสนสามหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน หรือประมาณ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่น บาท โดยรถรุ่นนี้นะครับจะมาเป็นคู่แข่งโดยตรงกับรถของ Tesla Model Y ที่มียอดขายดีมากในประเทศจีน ส่วนการนำมาขายในไทยนั้นก็ถือว่ายังมีโอกาสอยู่ แต่ก็บอกกันไม่ได้นะครับว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่ เพราะ BYD นั้นก็ส่งรถมาขายในไทยนั้นหลายรุ่นมาก แต่ด้วยสเปคและความอเนกประสงค์ก็คิดว่าน่าสนใจจริงๆครับรุ่นนี้ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ